เอ้า เจ็บบ่ล่ะ ลุกขึ้น โอ้ย นู่นนั่นน่ะ โอ้ยสัน ไป โอ้ยน่ะ ไปเดินไป เดินไป นู่นเดินไปนู่นไม่ต้องไปนี่ ไปข้างหน้านู่น ปีนไม่ต้องปีนไป แน่ โอ้ยอย่าสุปีนไป ไป เอ้า เอา ตีนไปนำทางมึงนะ นั่นตัวอะไรร้องน่ะ